โอ้ทีมงานนี้นี่ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับนี่ขนาดดึกแล้วยังทำงานต่อครับ เอามาดูน้องใหม่กันนะครับเจ้าขุนทองก็เริ่ม ติดเหล็กฉากแล้วนะครับเหล็กจับบังฝุ่นนะครับผม ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับผม นี่พอเจอไฟมันก็จะวิบวับนะครับติดโลโก้แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ ติดตราฮีโน่เรียบร้อย คันนี้ก็ไม่รู้มาทำอะไรนะครับ เนี่ยสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ ทำแอร์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ โหมาดูก่อน
บังลืมบังถ้าไม่บังเดี๋ยวสีมันถลอก
อันนี้เชื่อมติดเลยเหรอ
ครับผม
ไม่ได้จับน็อตใช่ไหม
จับน็อตครับจับน็อต
จับน็อตเหรอ
ไอตัวคัสซีจับน็อต
ที่จับน็อต
ไอตัวนี้เชื่อมติดเลย
แต่เนี้ยเชื่อมติด
อ๋ออันนี้เชื่อมติดเลย
แต่ตัวที่อย่างเงี้ย
ตัวนี้จับน็อต
มันจะเป็นเชือกซีแล้วตรงนี้เป็นน็อตถอดออก
อ๋อน็อตถอดออก
ว่า ก่อนเอาอะไรเอาคุณน็อต
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเฉียงๆนะครับ
เครื่องมันร้อน แล้วถ้ามันดูเข้าสองเดือน
กล้องอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วครับตอนนี้
สองเส้นเลยเหรอ
ก็วันนี้มัน19
เอาไหน
เดี๋ยวบอก
เอานี่มาฟังเลย
อันนี้ทาสีใช่ไหมนี่ ทาสีดำครับ แจ๋วเลยครับทาสีกันสนิมให้ด้วยครับ
ตัดต่อไม่พอซื้อใหม่เว้ย
จ้อยกันนุยเมนูโอ้ เอา ไม่
อะไรไม่วะ
โอ้โห
สายขาดเลยวะ
อันตรายมาก เซเลบวิ่งหนีเลยเซเลบ <laughs> รอชมครับจัดเต็มแน่นอนครับคันนี้ เถ้าแก่ลุยเองครับ
9
อยู่ๆก็มีแต่ตูด โอ้โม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 
เซเลบเพิ่มพลังแล้วครับคันนี้เอามาติดฟิล์มนะครับ ตอนแรกจอดอยู่ฝั่งนู้นครับ เอามาติดฟิล์มตอนกลางคืนเลยครับ โอ้โห งานเร่งครับ โอ้ไม่แล้วโอ้ โอ้ยเอาสีน้ำมันไปทาตรงไอ้เชื่อมพอดีเลย
ใจที่ทำด้วยอะไร เดี๋ยว
ก็คืนนี้ก็จะเอาข้างหน้าให้เสร็จนะครับพรุ่งนี้น่าจะลุยข้างหลังแล้วก็ ตรงกลางนะครับ อู่นี้ก็ทำงานยันตีหนึ่งตีสองนะพี่น้อง ไม่เสร็จไม่เลิกครับ ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างนะครับกันชนไฟ นะครับ เหลือเยอะครับ หมดเยอะน่าจะหมดเยอะเลยครับคันนี้ เอาละครับเตรียมที่จะยกบังฝุ่นขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง วัดก่อนวัดก่อน
แต่ว่ามึงเถอะ ภาพมึงหัวดีไม่ได้มึงเถอะ
อ่อนแอก็แพ้ไป
ไฟแข็งแรง ต่อไปก่อนของเสาไฟฟ้า
อันนี้รถวิ่งอะไรกำลังติดตั้งเทอร์โบใหม่ครับ โอ้จะเอาแรงขนาดไหนเนาะนี่ ไปนอนอยู่ข้างล่างสบายใจเฉิบเลยครับเนี่ย โอ้ โห โอ้ ติดตั้งเทอร์โบไม่ โอ้ โห ควัน โอ้ โห โหดแท้ เอาแล้วครับเตรียมยกใส่แล้วครับพี่น้อง ใครจะเห็นความดุดันแล้วครับ งดดราม่านะครับพี่น้อง <laughs> 2.8 เมตรนะครับ อู้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9น็อต9ตัวครับโอ้โหเยอะจัด อันนี้วัดเสร็จเจาะ จับยกใส่เลยครับ
เฮ้ยเขาคือไหน
ก็จะมีคนคอยใส่ตัวเมียอยู่ด้านในตัวหนึ่ง คนหนึ่งนะครับ เวลาวิ่งมันจะปลิวไหมเนี่ย คันนี้รอบเร็วซะด้วยนะ โอ้โหโหดจัด <laughs> โหดกว่าน้องมะนาวอีกครับคันนี้2.8 เมตรนะครับ ยังดูหลงเหลงอยู่นะครับเพราะว่ามันไม่มีกันชนนะครับต้องหากันชนมารับนะครับ โอ้ผมว่ามันใหญ่มากเลย2.8 เมตร เสียเลยบอกว่าไม่ใหญ่นะเดี๋ยวก็ชินเอง <laughs> เอ๊ะ ไม่หัวพี่มันเล็กเด้ ฮะ หัวนี้มันเล็กกว่าเมกาอีกไหม
ใช่ไม่ขวา
ฮะ
ใช่
เมกามันเท่าไหร่
กล้า
ฮะ
กล้าตรงนี้
โอ้ใหญ่มากครับ ต้องรอดูมันจะรับกับกันชนไหม ต้องรอใส่กันชนดูก่อน ก็คอมเมนต์มาครับ <laughs> ผมว่าถ้า2.7 เมตรน่าจะพอดีนะครับ2.8 เมตรใหญ่มากเลย โอ้ โหจริงว่ะ ฮะ
ตัดคนใหม่เลย
ไหน
เย็นไหม
ขอบในอะ ขอบในนะ เนาะ ขอบในต้องตัดออกนะ หลังจากติดเทอร์โบเสร็จก็เป็นลองครับ โอ้ลองกลางคืนเลยเหรอ อันตรายเด้อลูกพี่ฝนตกด้วย นี่ต้องเว้าด้านในออกนะครับ
ยานตรงคุย
โอ้ทมจะนับอันเหรอ
ครับ
ทมเด้อ โดนไหมเอาอีกไหม
ไม่ดีครับ
ให้มันพ้นสีอ่ะพ้นไหม
เอาพ้นไม่ได้ มันโดนปลายมัน ประมาณเนี้ย
หืม พ้นไหมล่ะ
มันก็พ้นอยู่หรืออย่าพ้นเยอะนี้
พ้นอยู่อ่ะ อ๋อ
พ้นเยอะเดี๋ยวมันห่างนี่เกินมึงดูที่ดิ
เออ
คือยังไง
เออแค่นี้แหละ ต้องใหญ่หน่อยเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้ครับ <laughs> นี่ พอโดนไฟมันจะวิบวับครับ โอ้หัตถสงัดได้
ไม่เช้านี่นั่งมาด้วย
เอาละครับข้างหน้าก็เสร็จเรียบร้อยครับเหลือสั่งกันชนมาใส่นะครับ กันชนก็จะเป็นกันชนย้ำหมุดนะครับ เอากันชนมาใส่ดูสิ มันจะรับกับบังฝุ่นไหม นี่เดี๋ยวลองใส่กันชนดู ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นเจ็ตนะครับตัวนี้ กันชนตัวนี้ย่นมาแล้วนะครับ อันนี้ลองใส่ดูเฉยๆครับ แต่นี่เป็นของเดก้าเนาะ ใส่เดก้ามันก็จะกว้างเห็นไหม มันกว้างกว่ารถนะครับ มันต้องหุบลงหน่อย นี่ เอาเดี๋ยวรอสั่งกันชนมาใส่ใหม่นะครับ คืนนี้ก็บ๊ายบายนะครับ แค่นี้นะครับคืนนี้
พ่อทำไมรถสีเขียวมันไปนานจัง
เจอกันพรุ่งนี้ครับผม
คันเขียวอ่ะ
คลิปนี้ก็
มันจะสูบเลย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ